ค่ะโอ้ยพอจะมาถออายคนว่าค่ะ มันว่าคลองตองแล้วเพราะว่าหาโหลชาว่าแต่ได้ว่าหัวโหลถอว่าค่ะ เอาหากะหาจังกัน หากะหาว่าจะหกโหลล่ะหาโหลลงไป
จ้า
อีนั่งกองกอยคือแบบนี้หาโหลมันเป็นเท่าไหร่เนาะโหลนึงคือสองว่า หาโหลมันต้องเป็นเท่าไหร่เนาะว่าท่านดิเริ่มคิดอีกแล้วเลย เริ่มสมองปั่นป่วนอีกแล้วว่าได้นอนดีดอกมือแรก เป็นไปเนาะคิดหลายเนาะ มาจังไหนอีก
60บ่ปู่
5 โล 60
หาโลกับหกที
จ้า
อืม
โอ๊ะแม่นบ่ ขนาดปิดบังว่าหาโลว่าหกโลเขายังถอดออกมาอยู่เนาะ เฮ็ดแค่แรกออกมาเนาะ มาเป็นจังทันหาโลเป็นหกสิบบาท
จ้า60
โอ้ มาบอกตรงข้างนอกบาท
<laughs>
ฮัลโหล บึ้งดึงดื่มเราด้วยฮัลโหลครับดื่มเราด้วยครับ ผู้อยู่ทั้งคนกับฮัลโหลค่ะว่าท่าน พ่ออะไรนี่เราทุกคนเลยฮัลโหลนะ
ครับผม
ว่าหกโหลจากคน แม่ไว้นั่งหนักเนาะ
ค่ะปู่
หาลังเทียคนโทรมาฮัลโหลว่าท่าน หนักเนาะแม่บอกแม่คู่คือบ่รับสายผู้นี้ แม่ว่าจังทีว่า รับสายจังไหนว่าแวะแวะตรงเนี่ยมาคือรับได้ เสียเพราะว่าฮัลโหล
อืม
อ๋ออย่างนี้มาทุกคนละฮัลโหลฮัลโหลนะ แล้วแต่ถือพิจารณาหันเขาแม่ว่า
จ้า
สำหรับวันที่15บักเสียเอง
ครับ
เอารถมาแก่เลย
ครับ
มาแก่เข่าแก่น่ะ ไปแก่จานเดี๋ยวปู่ตาจะจ่ายเอง จะจ่ายลูกหลานเปิดเพลงด้วยนะ
ครับ
จ้า
พักในเนาะ อ่านไม่จังบ่เทียงมัน สังขารบ่ตั้งเทียงอ่านไม่จังบ่เทียงเท แปรปีน อยู่บ่เช้า อยากเสียงหลายได้บ่า
เสียงปู่ก็เสียงดีครับปู่
มาเป็นจังที่
ปู่
อีนางน่ะเมาร่ำคือมวนแท้ พ่อก็เลยว่าว่าหมุนมันน้ำขึ้นน้ำลงเขาว่าจังได้
อืม อืมครับผม
มาว่าหนักว่าท่าแท้ เออเจ้ากระจายไปแล้ว บ่เหลือหยังจักอย่าง เสียงต่างๆที่หาไว้ บ่เงินหาแต่คน โอ้ยว่าจังไรกะว่าวันเราอีนั่งกำกอยเออขี้อยากเสียง ไม่ขี้ร้ายกระโดดกระเดือแต่เนาะ เออว่าเป็นจังคือเท่าว่าถ้าพอฟังเอาว่าทาง
ครับสวัสดีครับ
แต่ว่าทำรับเต้นชูพ่อบ่ได้จักคนเด้อ
ยิ้มแล้วรวยครับขอ FC สุผู้สุคนสุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อ
จ้า
แม่ถึงเมาบ่เมากะตะโอ้ตาแข็งอยู่แล้ว
ครับสวัสดีครับผม
มาตรฐานอยู่แล้วในการเต้น แต่ว่าเรื่องเสียงนี่ ว่าชูหรอกเว้ย ว่าชูเขาแบบ น้ำว่าเป็นไหม ว่าจังไร หัดว่าเราดิเห็นอีนั่งด่าว่ากะว่าน้ำเขามันเป็นอย่างมันคือว่าบ่ได้ แปลกอยู่นี่เนาะ แต่ว่าเต้นเก่งอยู่ได้พอนะเต้นเก่ง สำหรับมือในวันที่12เหลือ2-3 มือกับวันที่15นั่นวะ
ครับผม
วันที่15เตรียมตัวให้มันพร้อมเด้อ
จ้า
ผู้ใดมีอีหยังก็เอาใช้ไว้เอาใช้ไม่ถุงเขาไว้
จ้า
เออขี้เขือเกลือปลาร้าก็ใช้ได้ดิ
จ้า
ถือว่าเราให้กินให้ทานนะลูกเนาะแจกจ่ายกันไปแล้วลูกเด้อ
ครับ
จ้า
สำหรับผู้ว่าไม่อยู่ไม่กิน ก็ได้ต่อชีวิตเขานะ เขา2 โล 3 โลก็ได้ต่อชีวิตคนแล้วลูกเด้อ
จ้า
นั่นน่ะเขายกมือใช้หัว อธิษฐานสาธุเด้อ จังมันเพิ่นดีเด้อ ถ้าไม่สมชวนมันเท่ากับสีได้แล้วลูกเด้อ
จ้า
ครับ
นั่นน่ะกินข้างให้คนก็ได้บุญคือกัน บ่แม่นว่าให้แต่พระถึงได้บุญได้ โอ้จะว่าขวนพระเด้อพอว่าท่าน บ่ว่าหรอก ให้คนก็ได้บุญคือกัน ถ้าเขาวัดเขาว่าก็ได้บุญคือกัน ถ้าเรา ใจประชงถงกลางเกงก็ได้ถือนุ่ง ใจประชงหน้าน้องจังหอบผ่ามันดวนมา มาอีกแล้วว่า พอเมาน้ำร้ายเมาหนังก็ได้คือเรือนไหนแค่ว่า ปวดได้เลยปวดได้เลย ปวดอยากให้มันหอดวันที่16เร็วๆปวดหลาย อยากเต้นหลายเดียว อยากใช้ชุดเต้นหลายนังวะจังมันสิเท่ค่ะเนาะ
จ้า
เท่ค่ะอีหลีหลาย ได้แค่แน่นอนหลักวันเฮ็ดจังได้ก็ได้นอนอยู่ก็ได้เต้นอยู่ก็ได้ห้องอยู่ก็ได้ ขั้นอยากได้ให้ไปเอาวันที่15โอเคไหม
โอเคจ้ะ
โอเคครับปู่
ให้ไปเอาวันที่15นะใครอยากได้ไปเอาเลยพ่อแก่ ในวันที่15เนาะ
ครับ
ครับผม
สงสัยอีกแล้ว ไม่มีปัญหา ใครอยากได้ไปเอาเลยวันที่15ยังมีเวลานะ ยังมีเวลาเลยอีนั่งกองกอยมึงนี่หัวแต่วันที่12แล้ว
จ้า
ครับ
ยังมีเวลาแล้วที่บอกแล้ววันที่15แล้ว
ปูหก
อ้าวหกแล้วเห็นบ่น่ะ
เปียกหมดแล้วปู
มันบ่ได้เฮียมันหก
จ้าหกหมดแล้วปูเปียกหมดแล้ว
อืม
เป็นหยังอีนั่งหนักว่าคือเห็นให้มันโรนมันเฮีย แต่เก่าบ่หกสงสัยว่ามัน ป้า
อืม แต่แซ่บเลยปู
แค่โคตรแค่เกิดบักพร้าวอียังมาแค่กระรอกกระเรือ
<chuckles> <chuckles>
หวานโคตรหวานเกินบักพร้าวอียังมาหวานกระรอก
อืม
มันก็ซื้อมาให้ปู
กระเรือ ไปน้ำชื่อไม่สิ
จ้า
บักพร้าวถุงละ15 บาทมันละแทบคักแท้
อืม
โอ้ยทั้งพ่อมันแทบกระรอกกระเรือละแม่ บักพร้าวหวานคักหวานเลย เขาขายแพงป่านนั้นอีกถุงละ15 บาทป่านนั้น โอ้ยถามพ่อมันแทบคือปกติเนาะ
ครับ
จ้า
นี่เราเอาอีหนังถือกล่องหวานไปเมื่อ
<laughs>
หวานกล้วยกล้วยกล้วยคนนี้ วันที่15เราเริ่มแล้วผู้ใดอยากได้ไปเอาแล้ว
จ้า
395 395ถุง395ถุงวันที่15วันเดียวนะ
ครับ
แค่วันเดียวนะ จ่ายวันที่15นะ
ใจวันที่ 15
จ้า
จำให้มันได้แล้วล่ะยืมเราด้วย
ครับ
ประกาศได้นะนะ ฮัลโหลได้แล้ว บอกเขาแล้ว วันที่15ปู่ตา กับแม่ครูนะจะไปแจ
โอ้ ไป
กข้าวลูกหลาน
เฮ็ดโรงทานเนาะปู่เนาะ
ให้ลูกหลานได้ทั่วถึงนะลูกนะ
ครับผม
พ่อจะทำไป395ถุงในวันที่15
จ้า
จำได้นะ
ครับ
จำได้จ้า
ไม่ต้องพูดถามน้อง
จ้า
ตกลงโอเคผ่านจบไปว่ะ
ครับ
จบข่าวไป
ครับ
โอเคนะ อวยพรให้ลูกหลานเด้อ
ครับ
หามีโชคมีลาภมีโชคมีหมายสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนอาบน้ำแต่งตัวทักกันเด้อจะไปเอาของแจกน้ำพอขั้นผู้ใดบ่อาบน้ำพอบ่หายเด้อ
ครับ
อาบน้ำก่อนนะลูกนะ
จ้า
ครับ
โอเคล้างมือด้วยนะลูกนะ
จ้า
ให้สะอาดนะโอเค
จ้า
ครับ
สาธุสาธุครับปู่
สาธุสาธุ
สวมหน้ากากด้วยนะลูกนะ
<laughs>
จ้าปู
ให้ปลอดภัยนะลูกนะ
ครับ
จ้า
ทั้งเขาทั้งเรา
เยอะ
ว่ามันธรรมดาเฮงเฮงรวยรวย
<chuckles> ครับผม
จ้า
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุ
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ทางช่องนะครับเนาะก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวครับประมาณบ่าย 3กว่านะครับเนาะครับก็มา <coughs> ฟังปู่เฮาเว้าปู่เฮาโปรดภัยนะครับเพิ่นก็ <coughs> จะวันที่15ปู่จะให้เฮ็ดโรงทานเนาะครับเนาะเฮ็ดโรงทานคือ เอาข้าวสารครับกรอกใส่ถุงเนาะครับเนาะครับกรอกใส่ถุงให้แม่ครูหรือว่าทางช่อง หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นครับไปแจกอยู่วัดปู่เททองครับกันผู้ใดอยากได้ปู่ก็บอกให้ไปเอาวันที่15ได้ครับเด้อครับส่วนรถที่ขั้นแก่ไปนะครับเนาะก็ให้เป็นรถของ ยิ้มเนาะครับเนาะยิ้มแล้วรวยแล้วก็กับรถเสียเอกครับผม <coughs> ที่แก่เข้าไปนะครับ ครับผม ปู่ก็บอกให้ เฮ็ดให้ห่อข้าวห่อสิ่งห่อของ395ถุง ครับพี่น้อง395ถุงเนาะครับเนาะหรือ359ถุงครับผม ก็อย่าลืมนะครับเด้อก็อย่าลืม ให้เอารถคันของยิ้มแล้วรวยกับของเสียเอกไปครับผมทะเบียนของยิ้มก็4106แล้วก็106นะครับเนาะครับวันที่15เด้อครับปู่ย้ำวันที่15ครับ15นี่ก็ บ่แม่นว่าปู่ปล่อยตัวใหม่นะครับจากค่าเสือที่ปู่ บอกให้แม่สมพรไปตัดชุดนะครับเนาะ135 บาทครับพี่น้อง ก็เป็น กับฟังคักๆพิจารณาดีๆนะครับพี่น้องครับผม ครับสำหรับตัวเลขมื้อนี้ของวันที่12นะครับเนาะก็ขอให้ FC สุผู้สุคนโศกๆมันๆลำๆรวยๆกับตัวเลขของปู่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยกราบขอสวัสดีครับ